สวัสดีครับ วันนี้ Kaasuay เดินทางมาที่ท่าเทียบเรือบางโรงนะครับผม Kaasuay จะเดินทางไปที่เกาะยาวน้อยนะครับผมทริปนี้ Kaasuay จะไปที่เกาะยาวน้อยนะครับเราจะไปเรือเร็วกันนะครับ ผมลำนี้นะครับผมเป็นเรือเร็วที่จะไปยังเกาะยาวน้อย ใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาทีโดยประมาณนะครับผมโดยเส้นทางนี้นะครับผมที่จะไปยังเกาะยาวน้อยนะครับ ตอนนี้เราออกจากท่าเรือบางโรงมาแล้วนะครับผม ที่มองไปนั่นก็คือท่าเรืออ่าวปอนะครับเรากำลังมุ่งหน้าสู่เกาะยาวน้อยนะครับ บรรยากาศบนเรือก็จะประมาณนี้นะครับผมจะมุ่งหน้าสู่เกาะยาวน้อยนะครับเกาะนั้นสวยมากเลยนะครับ สวยจริงเกาะนั้นใกล้จะถึงเกาะยาวน้อยแล้วนะครับอีกไม่นานนะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงยังท่าเรือที่เกาะยาวน้อยแล้วนะครับผม ด้านหน้านะครับ คือท่าเรือเกาะยาวน้อยนะครับ สวยงามมากเลยนะครับ บรรยากาศที่เกาะยาวน้อย มองไปจากด้านที่ Kaasuay ถ่ายทำตอนที่ยังไม่ขึ้นที่ท่าเทียบเรือนะครับ ผมตอนนี้ยังอยู่ในเรืออยู่นะครับ ผมภาพโดยรวมของเกาะนะครับ ผมสวยงามมากเลยนะครับ ผมตั้งแต่ฝั่งนู้นนะครับ ผม ที่ Kaasuay ซูมไปให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ ผมไปจนถึงฝั่งนู้นเลยนะครับ ตอนนี้ Kaasuay ก็ขึ้นมายังท่าเรือเกาะยาวน้อยเรียบร้อยนะครับ เห็นไหมครับนะครับ ผมเดินทางด้วยความปลอดภัยนะครับ ผมวันนี้บรรยากาศโดยรวมของท่าท่าเรือนะครับผม